แห่ผ้าขึ้นธาตุ ประเพณีสำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราช ถือเป็นประเพณีมหากุศลยิ่งใหญ่ ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ด้วยพลังแห่งความเชื่อความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ตามความเชื่อที่ได้รับสืบต่อกันมาว่า การได้ร่วมประเพณีแห่ผ้าขึ้นพระบรมธาตุเจดีย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา จะได้รับกุศลผลบุญที่ยิ่งใหญ่ และเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ยังมีชีวิต อันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช งานประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุเมืองนคร จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 หรือเดือน 4 ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา นับเป็นวันสำคัญตามพุทธประวัติ คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรก ท่ามกลางที่ประชุมมหาสังฆสันนิบาตครั้งใหญ่ในพระพุทธศาสนา โอวาทปาติโมกข์ถือได้ว่าเป็นหลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนา หรือคำสอนอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา3ประการคือ การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การบำเพ็ญแต่ความดี การทำจิตใจของตนให้ผ่องใส มาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุเมืองนคร จึงถือเป็นประเพณีมหากุศล ที่นำความมงคลสู่ชีวิต ในปีพุทธศักราช 2565 จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้กำหนดจัดงานมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2565 ภายใต้โครงการ พระบรมธาตุ มรดกธรรม มรดกโลก เชื่อมเส้นทางศรีวิชัย เปิดประตูประชาคมอาเซียน เพื่ออนุรักษ์ สืบทอด ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ถวายเป็นพุทธบูชา ทั้งยังเป็นการรณรงค์ให้พุทธศาสนิกชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันมาฆบูชา และดำรงไว้ซึ่งความเป็นนครแห่งอารยธรรม ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน สู่ความเป็นสังคมดี มีคุณธรรมและจริยธรรมอย่างยั่งยืน จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้กำหนดจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายใต้มาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด กิจกรรมสำคัญภายในงานประเพณีมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุประจำปี 2565 ประกอบด้วย กิจกรรมรณรงค์การแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีขาวหรือสีนวลในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลมาฆบูชา ระหว่างวันที่ 12-16 กุมภาพันธ์ 2565 กิจกรรมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา ถวายเป็นพุทธบูชา ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 ณ ศาลา 100 ปี วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร กิจกรรมสวดด้าน ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่และสำคัญอีกประเพณีหนึ่งของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 12-14 กุมภาพันธ์ 2565 ณ วิหารคด วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร พิธีตักบาตร เนื่องในวันมาฆบูชา ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ณ บริเวณถนนราชดำเนิน หน้าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร พิธีรับมอบและสมโภชผ้าพระบฏพระราชทาน ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ณ ลานโพ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร พิธีอัญเชิญและถวายผ้าพระบฏพระราชทาน ประกอบด้วย ผ้าพระบฏพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผ้าพระบฏพระราชทาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ้าพระบฏพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผ้าพระบฏพระราชทาน ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติ์การินีพีรยพัฒน์ รัตสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี ผ้าพระบฏพระราชทาน ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ณ ลานโพ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร มาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุ จังหวัดนครศรีธรรมราช งานบุญใหญ่จากพลังแห่งความเชื่อความศรัทธา หนึ่งเดียวในสยาม บนดินแดนแห่งอารยธรรม และแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์นาม นครศรีธรรมราช